มาสูงค่ะพี่น้องปัญญาหลายตัวตกันในวันที่หกเดือนเก้าปีคริสต์สองแห่งสาวสองค่ะ เมื่อได้ หลายข่าวตีมาสังลางต่อไตเรียกลายไปวุ่นพี่น้องผู้บันแหง สิมกา ข่าวเมืองนอกก็เฮียง ข่าวเมืองไทย ก็เหมือนกัน กับนั่นแหละอันลุงฟ้า ปักตาสิได้เปิดด้วย เมื่อว่าใน ก็ได้เป็น หลงเปาจึง ก็ใหม่ของ อังกฤษ เมืองไหลก็ ตัวดังหน้าจอทีวี ว่าพอถึงข่าวยามหูคำเมื่อวันที่ห้าเมื่อว่าในปีดาทั้งหลาย อังกฤษเตเลิกขุนอุปึงพองงำปกป้องวันเมือง ก็มาเตียนบอริสจอห์นสัน ก็อันโหยุง ตีกึดยึด นาดีกว่า เลิกตั้งขึ้นมามีอยู่สองก็แต่เล่มแค่เข่งกัน เจอไหน ก็ที่หนึ่งเป็นนางยิง อายุสักสี่สิบเจ็ดปีชื่อว่าลิทวัส ก็อ่านมาเข่งตานั่นชื่อว่าริซินา ปีละหลายโหวตอันนั้นก็ลงเสียงกันเมื่อว่าในเป็นวันลึงสุด ย่าก็มีลองอ่องเป้เหนือกัน ผู้ว่าก็เหลอเผยเป็นลงมองจึงนายกรัฐมนตรีอันไทยว่านั้น ปอขามาด้วยก็ตกซุม ลุมลุมเย่าก็นางเหงา ก็ได้เป็น ริซินา ไล่เสียง อันบทเมื่อว่าในอยู่ดีหกหมื่น สามปากเก้าสิบเก้าเสียง กุยกา ลิสทวัสลิสทวัสปีน้องอะไรอันเป็นนางยิงนั่น ซ้ำมาอยู่ดีแปดหมื่น หนึ่งเหงสามปากสาวหกก่อกำเหนียว กับในแหล่มือว่า ก็ปืนเผาเย้าหยาดีงามว่าก่อนอะไรขึ้นมาเป็นลงมองจึงเมืองอังกฤษนั่น ชื่อว่านางสาวทรัส นางกูก็หัน อายุสักสี่สิบเจ็ดปี เมืองเปิ้นได้เปิ้นห้องคนหนุ่มกุ้ย คนหนุ่มปานใน ที่เรียกว่าแก้ไว้ นางยิงอันว่านั้นปอมีน้ำกัดตั้งเขียนใจฮักจื้อจากเจ้าเก่าและหู้ลอง การเมืองเต้ๆก็ไหน เปิ้นไว้เพ่งเป้งกันตีเมืองอังกฤษ เงาหักเงาตนของ ดิโมคราซีปีหน้าอะไร อ่องเป้กว่าเป็นเดียวอย่าเป็นข่าวลือดัง ข่าวเมืองนอก บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ข่าวเมืองไทยกูข้องกูช่อง ตื่นลงข่าวมันนางอ่องเป้ มือว่าไล่เอาไว้ นางสาวทอส ติเลว่าเป็นคนหนุ่มกับปานยามเหี่ยวอายุสักสี่สิบเจ็ดปีกานั่นกุย กุยกาเมืองเปือนในอายุสักมันแสงกันปีละเท่าไหร่ เมื่อนั้นโจไบเดนผู้นำอเมริกันเจ็ดสิบเก้าปี ออกออกไปวันนี้ มันนางตึก สี่สิบเจ็ดปีกานั่นกุย พอเป็นใต้ได้กว่าอยู่ในกันในจ้องนางหนอนอนหนอย่อก็เปิดวันลง เปิดวันคืนเมืองนิกป่านกานั่นกุยกุยกาเมืองเบือนได้ เตเฮ็ดอยู่วันเมืองเฮือหึงขึ้นใหญ่เอ อายุสักสี่สิบสี่สิบปลายในเมียนพ้องเหมาออกไปวนคึกเขียว ตาเดปกตามปกป้องจื้อจากวันเมืองเฮือขึ้นใหญ่ ลิทวัสอองเต้ การลงเสียงโหวตมือว่าใน เฮ็ดให้อะไรเป็น ลงมอจริงของ อังกฤษกว่า เอออันนี้ฮะปีดอกปัญญาทั้งหลาย มันนางเป็นคนเดียนจุกมันหรือเสียนดัง ก็หนึ่งอำวังเวออำกึง เมื่อเป็นตะเปเมื่อเป็นแกม เมื่อ อยู่ในหลวงมองจริงของบริสจอนสัน มันนางเอาที่ตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศอำนั้นก็ห้องการลงนอกมือ มันนางเป็นผู้วันหู ภายกับศึกติดต่อและด้วยถึงนอกมือนาสิ่งทั้งหลายอันเขาเขาห้องห้องการลง ปีนอกหูปัญญา เลื่อนสุดมาก็ ไล่มาแค่เข่งกัน ในปาร์ตี้ของเขา ปาร์ตี้ในชื่อห้องว่า Conservative Conservative ปีดาทั้งหลาย อันนี้ชื่อปาร์ตี้ อันแค่เข่งกัน ยาวก็อะไรขึ้นเป็นลงมองจริง เมื่อว่า ข่าวลือหลังกว่า ใต้เฮาอันอยู่ดังอเมริกันอังกฤษเยอะก็นอกเมืองอันเล็บเห็นข่าวอันเกี่ยว เงาลายนอกเมืองซื้อได้เนี่ยก็ตีหันกันกว่าเป็นเดียวอย่าง กุยกาเมืองใต้เฮาคา ก็เลยคองคำไว้ลองทีวีห้าแห้งเน็ตมังตีมังละ ลมฟ้าปักตาเสดด้วยมันนาง เตเป้ห้าอำนันก็ อันเป็นคนใจ ริซีนะ เตเป้หือ ลื่นสุดมาก็นางสาวลิสทรัส อ่องปีกว่า ปีดองหูปัญญาอะไรอันนี้ลียุกยองลียองอามทีเดียวว่า น้ำใจเมืองเป็นในหิมกัน แต่ได้อ่อนโหเสด็จพกตั้งปกป้องให้วันเมืองขึ้นใหญ่เอาไว้ อังกฤษเขาก็เกี่ยวเสียแลมันนางจากไหนมีตื้อดังเสด็จขึ้นว่าเป็นหลวงบองจริงวันมือไหน เป็นนางหญิง กับในดิมิทรี เพสคอฟ อันเป็นผู้คานปาก รัสเซีย อันไทยอโคสุปีนอะไร เฮาคาที่ได้หันจึงหือ ผู้คานปากของ รัสเซียออกมาบูว่าว่า อ่ำพันดี ผู้ไหววันตั้งว่า ปอมันนางไหลขึ้นมาเป็นหลวงบอกจริงอังกฤษปอไหน เงาลายดีแต่รัสเซียเลยอังกฤษนั่นอยากไป เมื่อมันนางตึก หาเสียงอยู่ที่นั่นมันนางลาดว่า ปอว่ามีลอง คึกคักขึ้นมาอำยาลอไลที่ได้ จ้างเอาเฮือลำน้ำของอังกฤษ ติดตั้งนิวเคลียร์สิยื้อใส่รัสเซียก็เลยเออ ความคอใน เฮ็ดให้รัสเซียเขาต้องไว้ในอกเลยในใจกอบได้เลย ก็เลยขึ้นมาก็ เขาลาดว่าอำเจ็บป้อคำว่าด้วยเป็นคนใจจื่อว่าริซีนะ ก็อำเจ็บรัสเซียเหมือนกัน ลิทวัสก็อำเจ็บ ย้อนรัสเซียนั้น เป็นคอมมิวนิสต์แลเข้ามาหุบซิม ติ๊กต่อเมืองยูเครน ปีดาวทั้งหลาย ปอคามาตัวสามก็แน่ ก็เลยกว่าก็ลีก็เลยเป็นก็อย่ามาได้เป็นบริจอนสันก่อนตั้งห้า อามาได้เป็นทอสห้า ลิทวัส ก็ดิ้นกว่าหรือเสียงดัง ซอยแถมยูเครนในบีบเงียรัสเซีย ลองนอกเมืองหันเดียวหันเดียวว่ากันเนี่ยกำหนึ่งอะไรก็มา เตียงเนื้อนี่พี่น้องมาเนี่ยว่าเมืองเหลอซ้ำเกียกเมืองเหลอซ้ำเกียก อังกฤษเขาได้เกียกจังเลยเลิกลิทวัสขึ้นมาเป็นลงมองจริงก็มามือว่าในเอาไว้ตรงทับพี่น้องค่ะในหัวข้อที่หนึ่ง สืบเสร็จแล้วครับเรื่องข้อที่สอง เอ็น ซี เอ ในเมืองใดเลยคือใดคนใดทั้งหลาย เปิ้นว่า เอ็น ซี เอ เฮาก็ว่า เอ็น ซี เอ เอาง่ายๆก็ งามเย็น กึดตึกโตมึงอ่ำตึกกัน กวยกามใจกึดซึก อะไรฮะมันเตียกเลี้ยงปีน้องทั้งหลาย อันซึกมานห้องจอมเรือยซึกกว่าอุบนั่น มันเจ้าก็ไลสารครับ จอมหนังลงลายมือว่าเดี๋ยวมือเต็งสิง ยาวก็ปานอ่องซานหอดถึงมามีน้องหลัก กับในมันก็ อำไปยอกอำไปจอกอำไปตี้ แลที่ขันว่าเออ จอมเรือยซึกในใครลองน้ำเย็นเออตาเมืองห่มดุมเตรียมในติ๊กดอตาคนเมืองเดี่ยมในทุกข้านั่นก็กว่าเนื้อเสียนด้าน จะอะไรอยู่กุ้ยเนี่ย มันใครยอบตานหือกระเยาปีนอทั้งหลายเนี่ยลุก จอมขนมา แก้วแขนเออเหลียนเจ้าเฮ็ดใน อันนี้ก็เป็นเส้นด้านของมัน กุ้ยก็เพียนการของเจ้ายซึกนั่นกูก็เลยพูดดีว่ามาปิวหาลงเจ้ายซึก เอ็น ซี เอ กึดตึกอันว่านั่นตาจู้ซึกจู้กองจู้กลางจู้เงิน จู้ปลายบะมีกูจื้อกูลองมาอ๋อปีเนี่ย ตาลุกขึ้นเอาขึ้นจึงได้กว่า อันนี้แหละกูก็ได้รู้ว่าเป็นมหาปิวหาลงเจ้ายซึก ถามว่ามอกกาหน้าในสองม่านเขาหู้ห้าในม่านเขาหู้เดี๋ยวเมื่อวันเจ้ายซึกดีลง เอ็น ซี เอ ว่ามันเจ้า ลง เอ็น ซี เอ ในมันไข่ขึงได้เลยตาลุกขึ้นมามันได้ออกโอเรียกมอกกาหน้าน่ะปีหน้านั่นแหละ เว้ย ปอขามาด้วยเนื้อใต้หนังกันเมื่อหนังจุ่ม เอส พี พี โคเขียววันให้ ก็ดีหู้อยู่ร้องได้ว่า เอาตื้อตั้ง เอ็น ซี ซีเลยแต่เดี๋ยวเอาขึ้นจริงได้แต่เดี๋ยวขึ้นเมืองแต่จู้ซึกซื้อได้เนี่ย จูมันให้ได้มันเกี่ยวกับใครหันก็นั่นได้ใครเฮ็ดขุนได้เถียนผ้าสามหิงการนั่นกุ้ย ป้อเป็นเรื่องนั้นจะได้ให้หือละจะได้ตึกมันเออตึกมันเต้จะได้ก่อห้องเอากลุ่มนี้เข้ามาในเมืองไทยเออ จะได้มาห่มกันจะได้ห้ำแบบเออ ปีนอนอะไร เฮาเป็นคือใดเฮาเป็นคนใดนี่ไก่หันตีนงูงูหันตีนไก่เจ๊ได้กูก็ดึงดีหูเลียวไว้ว่า ไต้เฮาคานั้นอาจ้างเป็นจริงนั้น ปีดอนอะไร มันใน มันหันว่า เอ็น ซี ได้ ลอกเลียนอันไหน ปอสิบอย่างกว่า ปานติงสิ่งกะลีอ่องซานก็อย่า มันซุ่มคือดีไร กอบไหนได้ อ่องซานที่หูลิกตาปันมีหนองหลายห้าอำนั้นก็เขาหลังนั้นสิมานากันเต้หือ กุ้ยกาลองอันลู่ซุ่มแลยบยอมตีสุดยามเดียวเต้ ปีนอทั้งหลายปอขาดด้วยในทางการเมือง ปองว่ามหาปิวหาอาซีของเสียวขึ้นจึงได้เนี่ย เขา อำไลพรหลีสังตีในเอาไว้ ย้อนคู่เขียวคู่รองเสได็ห้องกันมาตึกก่อเปิงหนึ่งย้อนมินออนไลน์อำเกือกตีในก็ไล่หนึ่งเหมือนกัน ก็นั้นมหาปิวหาตาได้เก็บซึกตาได้จู้ซึกตาได้จู้เงินจู้กองจู้คนจู้ไปของมีห่มเอาออละเสียงทั้งหลายเอาขึ้นจึงได้ อันจอมเทือยอดซึก กลางเหี้ยวกลางลายเอาไว้ กลางบอกกลางลายจันเดียวทาบเดียวในปืนหู้ดันสิแลปืนห่มกันห้ำ ปีนอนทั้งหลาย กองเสียวขึ้นจึงได้วันเมื่อได้ในเสียไปเมืองยามาสลายแหล่ซับแรงว่าปีดอกมันแห้งอันนี้หูดี อันนี้กินกว่าทั้งนานั่นเนี่ยแน่นอนฮะที่เป็นการเงิน ย้อนสังลาเนี่ยปืนเฮียดหูเฮียดหาง เฮียดกลางเฮียดปลายมังมีเอาไว้ ไม่กิงตองอันอาสีเขาตัดหัดหันเสดโต้ต่างเจ้าใน เมื่อเลี้ยวคายมันได้ ก็ได้ได้แต่เดี๋ยวเงินก็ได้เสด็จเล่งตับซึก ก็มีลองกินใจเอาไว้ในก้นหลงเงินเดี๋ยวผู้หลีลองในปีดอทั้งหลาย อะไรที่เรียกว่าไล่ไล่เขาหนาปัดหนึ่งก็เลยว่า สองมาได้ อันคุเทคุดคำฐานหินในเมืองใดเจอในห้า ก็ได้มีเอาไว้ กุยกาวันเมื่อได้เส้นตั้งหลักเส้นตั้งหลง เผาซ้ำ ทิ้งเลยยิบไว้ได้ เขาต้องรุดห้ามที่ไหนลองตีก็ได้เป็น ปีดอกหูปันแห้ง ก็ในวันเมื่อได้ ปีดอกเขาวนได้ล่ะ ลายไหลของอาซีของเสียวที่จึงได้เข้าขา ไล่มาดีเลย ป้อยได้ดีมักตาคนมึง อ่อนกันด้วยได้ทัดสางใน จางมีลองกินใจวันตั้งหน้า จอมเฮือยอซึกเรียกว่ามีน้ำกัด หาเงินเสียเลี้ยงตับซื้อเขาขา ไล่กาป่นมาในแก่อยู่กุ้ย เงินอันว่าในหาอย่างมอกาหือปีดอกเขาวนด้วย หาเลี้ยงเนื้อเงินอยาก หาเลี้ยงคนหับการเมืองแลคนยิบกล่องแต่ลุกขึ้นจะในหนึ่งแค้นขานใจ กอบในแหละเสียนไปเมืองจังไรลามว่ามหาปิวหาหลงจอมชื่อยซึกยามเดียวใน ใจก็ลีใจก็ลี อ่ำมีดีใจปีดอกทั้งหลายปืนย่าเหลียวเยา แต่ให้คนเมืองกัดเย็น แหล่ลงลายมือเอ็นซีอ่ำกัดเย็นฮะมีอะไรบ่ห้องเอาปองสู่เขามาโป้มาถูกหรือลำคนเมือง ลองน้ำเย็น ลองคนเมืองหลอดพี่เขียนก็หลอด อา ซี ของเสียวขึ้นได้กึดตึก อันว่า เอ็น ซี เอ เจในเฮากึดเปิ้นกึด ตีในเฮาคาก็อำไร ลื่นสุดมาได้อัน ผู้มีเหมาออกไปวุ่นมังก็บ่ใครให้ไล่ยินว่าอาซีอังเก็บสิกยาว ปองจู่เขาซ้ำเก็บเทียงตั้งน้ำตั้งหลายลิบลิบตายตายหายหายมุ้ยมุ้ยอำไรใส่ใจแลมไรสนใจตีในปีน้องกูปันแหง ก็ในเล่เฮียงเขาก็ได้ขึ้นมา ขึ้นมาเสียอันตึก อันหิบ จอมซึกยอดซึกไฮไลท์ที่ไหน ก็ไหนอัน เอ็น ซี เอ อันมีเพียงการลึกๆเสียอ่างห่างเฮียนแต่เดียวขึ้นที่นั่นรู้ ปีนอกนั่นหลาย เอ็น ซี เอ อำไรพรลีสังตามันยอ ให้กูก็หูไว้ อันเฮาอำหันเตลองอาสีได้ซึกมันโนดปันกันกานั่นกุย ลองว่าคนเมืองรอดเพอเนี่ยอำรอดเพ ปอดกลางปอดเหนือซื้อใน มันก็ ใจลูกน้องมันสิได้จอมโป้จอมทุบกวนเมืองใดเอาไว้ ก็ใน ข่าวลื่นสุด อาซีของเสียวขึ้นได้ห้องการหลงลุมป้องกันเงาจริงลอยได้เลียง จี้สั่งกูตับเพตับกองตับควายตับจุ้มอองตีชื่อไหนเฮามีลองยังกึดลองเก็บซึกเอาไว้ อาในก็บอกว่าเฮียงยอมกว่า ปีละอะไร อาซีของเสียวขึ้นจึงได้ป้ายวันเขาจะยอซึกตีเฮาขาดด้วย ในคาราซาวปีไป อาเบิ่นมาตึกเขาเจ้ามีน้ำกัดจึงหือเกียรติขีจึงหือเฮียงซึกจึงหือก้นเมืองวันนี้เลยกูก็ดึงเดียหัน ก็นั่นแหละซึกเออันว่านั่น ปอมีป้ายวันดีๆเหมือนหนังอิสราเอลเขาห้าตาลิบันห้า นอกเมืองห้า ตีนออกเป้ผู้เขียน เฮ็ดสังเลว่าซึ่งนั้นน่ะโดนหนึ่งลำใน ตาได้เข้าปางตึกเสไดซิมผู้เขียนนั่นไหลนำน่ะ กุ้ยหนาเฮาใน เจ้า กองอันมีอยู่หมากอันมีอยู่ การซื้อกันสอนอยู่ที่นั่นในอ่านมังกานั่นกุย ก็ไหนตึกกันหึงก็หือคือกันนะปีดอนอะไรย้อนสังเลว่าเรื่องนั้นน่ะ ย้อนเพื่อว่ามันเมียนมายิบเมืองไว้ คอเขียวเป้ ปองจู่เขาแก่ ถามว่าเมืองใต้กวนขอเยาฮะ อยู่ใต้ผาที่ม่านเหมือนกัน ก็นั่นแหละปืนเฮียดให้อาซีของเสียวขึ้นถึงได้ดับซิกถึงได้นั่นเฮียงอ่อนเฮียงอ่อน อันไหนแน่นอนเปิ้นกลางเอาไว้ เอออันไหนก็มาตุ้งทักพี่น้องปันเฮียงว่าของเสียวขึ้นได้เฮาคาวันมื้อได้อันที่ว่าอันเก็บซึกเอาเอ็ดหลูกวนเมืองกวนเมืองผู้เนอกวนเมืองจงกวนเมืองหันไว้สองเกิงกำเดียวเกิงดิโมคราซีน้ำใจเจียดจางหักจื้อคือในวานเมืองหักปอให้เมนาในกวนเมืองได้ภายคอมมิวนิสต์เมืองมาซึ่งนั้นได้เพียวมวยมีเงียนจอกมาหูใจคนเมืองปอเฮ็ดซึกตาคนเมืองเลยเอาขึ้นถึงได้ด้วยเจ้าอย่าซึกแลอ่ะมีลองขี่เนกเต็กติงอีสังดูกวนเมืองหันดีในมากันเดี๋ยวปีนอทั้งหลายคอมมิวนิสต์เขาเลยด้วยแลเขาเป้กินยอบกวนเมืองมอกายอยู่เนี่ยหันกว่าปึ้งกันกำเดียวกอบไหนแน่อันอาซีเฮ็ดต่อกวนเมืองอันอาซียังกึดเก็บซึกเสียในเป็นพรดีที่ดีกุยกาข้าวหึงนั่นภายลงเฮาสองที่ขามน้ำในห้าเนี่ยเมื่อเสียงไปเมืองสร้างล่างมือว่าปีนั้นทั้งหลายภายแห่น้ำอ่ำเตียกย่ำหันมาภายกวนปังเฮดคนลู่ได้หลายหมู่บ้านหลายเอิงซึ่งในก็มีลุมฟ้าในมีเจไว้กับไหนพี่น้องทั้งหลายเรื่องสุดเสียงไปเมืองไทยลานว่า กวนเมืองหลีปองใจกวนเมืองหลีเข้าใจป้องจู่เขามีบเงียนเต็กเต็งห่าวเฮียงเอาไว้จื้อไหนนาทีแลปุนพรสู่เจ้าวันมื้อไหนให้หมอวุ่นหมอทัดสางหมอด้วยว่าอำพ้องหรือไรตีเลยกว่าเฮ็ดซิกโคเขียวเฮามาเฮ็ดซึกอาสีของเสียวขึ้นถึงได้สิแลจู้เย็นจู้เฮียงเอาไว้อำดีฮะเออาสีของเสียวขึ้นถึงได้เนี่ยอำมีล็อกลักอำมีปักปึงมีแผนการอำมีตาดีไข่เพียวมวยกุนเมืองเหลียวกันกับนั่นแหละขีตูกานั่นกุยปีนอทั้งหลายจอมซึ่งยอดซึกยามลานว่าเฮาตึกดอได้ยื้อกันตายกวนมึงเหลียวกันได้ตกเป็นครึ่งมือเบเนอเวียววีแทงเวียววีแทงกุยกาบางตีมพองหรืออะไรๆเป็นปังติดกันกว่าให้คนเมืองหู้ดีในเสยมาฝึกพ่อนสอนการเจียนโตจู้เฮียงเอาไว้ในของสีเอาขึ้นจึงได้อย่าไปว่าว่าซึกโคไลได้อำเก็บซึกเอลีนาอย่าไปวนกันนั่นกุยเฮาหลงวนด่าเจ้าจันว่าซึกโคไลเก็บซึกในเฮียงตีเฮ็ดหือนำลาตีเฮ็ดหือกึนลาเฮาคนเมืองหลู่ปองใจเสียได้พึ่งพ่อนสอนการเข้ามาในของสีเอาขึ้นจึงได้นำนำเออตาอ่องเป้นั่นมีที่ไหนก็เออนี่ปอคนเมืองปองใจเสียไหนได้ปีดาวทั้งหลายมหาปิวหา เอ็น ซี เอ ของเจ้ายอดซึกนั่นเนี่ยมันก็เดี่ยมหลุดห่างเมื่อเลี้ยวมันก็ใครปัญญาป้องจู้เขาก็หู้ที่ไหนโฮมมันจะได้ตึก การเงินลองงำเย็น อันเป็นอยู่ในเมืองใต้เป็นคือพี่ดอกค่ะก่อน ก็นั้นได้หนังคือ เอ็น ซี เอ มหาผิวหาลง ตาจู้กองจู้กลางจู้ก้น จู้เงินจู้หมาอจู้ใบวันจู้เอ็นเฮียงที่ไหน เตรียมหงหายยุบย่อมนั่นอยู่ดีก้นเมืองป่องใจกุ้ยวันหมดเนี่ย เข้ามาได้ของเสียวขึ้นถึงได้นำนำ พึกพ่อนสอนการนำนำ เข้ามาห่างเฮียนดีๆงามๆการที่จะวานเมืองหรืออะไรมีเพียงตีหลีปีนอกอะไร เอออันไหน ปันเฮียงใจก็เลยว่า ตรงตักปีนอกเขาค่ะ อย่าปีวนว่า อาซีคำเก็บซึกในข่าวลีดาก้นเมืองเออเจอ กุ้ยกะข่าวลีดาจันเจจันวันตั้งนาเขาคาได้อยู่ไรให้อยู่หรอก อยู่ที่สูก้นเมืองอ่ะ ถามได้เลยเนื้อตับผีตับของรับควายลูกดีเลยมาลูกดีก้นเมืองเสด็จมาฝึกพ่อสอนการเป็นซึกหัน ขี่วันขี่เมืองเออสูเจ้าก็โลได้มาแห่งทั้งนำทั้งหลาย ตาวันกันเฮียทางสร้างปองดีในเอออย่าลืมหน้าที่ปุนพรอันว่านั้นเป็นการของกุนใจเออ อะไรก็ต้องตักพี่ดอกปัญญาเอาไว้ในหัวข้อที่สอง และต้องตักกันไหนเนี่ยเมืองสุขครับ